ผู้ชมครับขยับมาที่เรื่องราวของหนึ่งนักแสดงหนึ่งนักร้องคนเก่งของเราหน่อยดีกว่า กันนภัทรคนนี้เนี่ยนอกจากภาพการทำงานของเขาแล้ว
อืม
เราจะเห็นภาพเขาเดินสายทำบุญบ่อยๆโดยเฉพาะไปกับแฟนค่
ใช
ลับอะไรแบบนี้ ชวนแฟนคลับไปทำบุญนะไปรับทุนการศึกษาต่างๆ นานามากมายตามวัดต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆ ใช่ไหมครับ ล่าสุดไปทำบุญด้วยตัวเองบ้าง
อืม
ไปทำบุญที่ถ้ำนาคา ไปไหว้สักการะแล้วขอพร แล้วเมื่อวาน
เออ
เจอกับหนุ่มกันของเรานี่แหละฮะในรายการของเราใช่ไหมคุยกับการกันเป็นไงบ้าง งานชีวิตความรักเป็นไง กันบอกว่าพี่ล่าสุดขอปุ๊บได้ปั๊บได้อะไรลองดูฮะ
อุ๊ย
ปกติทำบุญอยู่แล้วครับ แต่ว่าสายมูอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเห็นผมทำอะไรเท่าไหร่เนาะอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ผู้จัดการนะครับ แล้วก็พี่ๆที่รู้จักอ่ะก็แบบชักชวนมาสักพักแล้ว แล้วก็เลยล็อกคิวตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาว่าอยากจะไปไหว้ ขอพรนะครับถ้ำนาคาถ้ำนาคีเหมือนกับพี่ๆเขาส่วนใหญ่เป็นเรื่องงานครับเป็นเรื่องงานความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของเราเงินทองไหลมาเทมาอะไรเงี้ยครับโหยดีเลยนะ3 งานอ่ะกลับมาระหว่างที่เดินขึ้นก็มีส่งติดต่อมา ใช่ระหว่างลงมาอะไรเงี้ยก็ดีครับดีครับ ก็ขอให้ดีๆกับเราอะครับก็ต้องกลับไปใช่ไหมฮะก็คิดแล้วเหมือนกันครับก็เลยแบบขอพรแล้วก็อธิษฐานไว้ในใจแล้วว่าถ้าได้ตามที่ขอก็จะไปกลับไปไหว้อีกครั้งหนึ่งเชื่อหมดครับคือเราไม่เคยลบหลู่เรื่องพวกนี้เลย แต่ว่าเราก็จะแบบเรื่องสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเนี่ยก็จะขอพรทุกคืนอยู่แล้ว
โอ้โห
นี่กำลังจะบอกเลยว่าขออนุญาตเรียกว่ามือใหม่สายมูก็แล้วกันนะแต่ว่าคิวเขาฮอตจริงๆคุณผู้ชมบางคนคิดว่าไปไหว้ขอไหว้ขออะไรก็ได้แต่ว่าจริง
เหรอ เฮ้ยจริงคนนี้ ครับ
ๆ แล้วพี่กันเนี่ยนอกจากมูแล้ว ความสามารถเขาความฮอตของเขามันก็ได้อยู่แล้วนะคะ
โอ้เรียกว่างานแน่นๆเลยคุณผู้ชมฮะอย่างล่าสุดตอนนี้นะเขามีงานละครเวทีที่เมืองไทยรัชดาลัยด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
อืม
กับการเปิดม่านใหม่เมืองไทยรัชดาลัยอันนี้เป็นคอนเสิร์ต
ค่ะ
ซึ่งขอแสดงความเสียใจด้วยนะบัตรหมดแล้วคุณผู้ชมฮะ
อืม
หมดไวมากจริงๆสำหรับคอนเสิร์ตเปิดม่านใหม่เมืองไทยรัชดาลัยนะฮะแต่ข่าวดีก็คือว่าเดี๋ยวเดือนกันยายนนี้จะมีละครเวทีอีกหนึ่งเรื่องนี่คุณผู้ชมดูโปสเตอร์แล้วเป็นไง ว้าวไหมฮะแปลกตามันเลยนี่คือละครเวทีชื่อว่าเล่นใหญ่รัชดาลัยตอนลิขิตรักชิงบัลลังก์โอ้โหชื่อกับโปสเตอร์ไปด้วยกันหมดเลยนะ
ที่สุด ใช่ เดี๋ยวจะได้ชมกันวันที่ 15-25 กันยายนนะคะ ก็ขายบัตรวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ เพราะฉะนั้นใครไม่อยากพลาดอีกก็รีบไปจัดจองบัตรกันได้เลย รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะจ๊ะ และที่คุ้มไม่แพ้กันเลยนะคุณผู้ชม
โอ้โห
ติดตามวันบันเทิงของเราวันนี้เนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีก